สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ปอนก็พามาเที่ยว วัดป้านปิงเนาะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ถ้าใครก็กดไลค์กด Subscribe ปอนด้วยนะครับ อากาศยามเช้าเนาะนี่เห็นไหมถ่ายซ้อนแสงด้วย สวยๆแน่ นะครับ ก็มี พระเจดีย์ตรงนี้เนาะ อันนี้เดินเข้ามานะครับ <coughs> มีจักรยานให้เช่าด้วยนะครับ ใช้บาร์โค้ดเนาะ Go away with anywhere นะครับ <coughs> ข้างหน้าก็จะมี สวยๆเนาะ วัดป้านปิงนะครับ วัดป้านปิง มุมถ่ายรูปก็มีสวยๆ เข้าวัดเข้าวานะครับ คนจะได้แจ่มใสกัน นะครับ นี่ก็สวยๆ ฝนกำลังตกปล่อยๆเลยนะวันนี้ นี่ ตรงนี้ก็จะมี เป็น พระแม่ธรณีพุทธรักษาสยามนะครับ เดี๋ยวปอนให้ทุกคนสวดนะครับ สวดขอพรเจ้าแม่พระธรณีพุทธรักษาสยามนะครับ ขอให้ตัวเองก็ได้นะครับ นะครับ เจ้าแม่ ครับ นี่ก็จะเป็น วัดป้านปิง วัดป้านปิง สวยๆสวยๆความหมายก็ ปิดหู ปิดตา ปิดปาก ไม่รู้ไม่เห็นอะไรสักอย่าง เนาะอ่ะก็มีองค์นี้อีกเมื่อกี้ลืมดู นี่ คาถาขอลาภพระอุปคุตปราบมารนะครับ นะครับเผื่อใครจะขอ ลาภขออะไรนะครับ เดี๋ยวขยับให้หน่อยเราจะเห็นชัดๆ วัดป้านปิงนะครับ วัดป้านปิง นี่เป็นข้างนอกเนาะ เดินเข้ามาข้างในก็จะมีหอไตร ก็จะเป็นหอไตรนะคะ หอไตร ปิด สวยๆ เนาะ หอไตร สูงไม่ใช่สัตว์ ก็จะประมาณนี้นะคะ หอไตรเนาะ ตอนนี้เขาสร้างใหม่ เป็นอะไรไม่รู้ พัตตศาลามั่งมี แล้วก็จะเดินข้ามตรงนี้เนาะ หลักตามศาสตร์ฮวงจุ้ยแล้วนะครับ <coughs> ต้นโพธิ์แดง เขาว่าอย่างนั้นนะ กรุณาถอดรองเท้านะครับ ก็ ปอนพาไปดูข้างในเนาะ นี่ ประติมากรรมกระจกก็สวยนะครับ วัดป้านปิง วัดป้านปิง อยู่ท่าแพนี่เองนะครับ ใกล้ๆ มี donation box ด้วยนะครับ พุทธรูปก็จะสวยๆ นะครับ พระเดินธุดงค์ เปิ้นให้คำ พระบูชาพระสีวลีรวยพันล้านนะครับ ตัสสะ สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ สาธุ สาธุนะครับ น่ะ ก็จะสวย สวยงามนะครับ นี่เป็นสถานที่ด้านนอกของวัดป้านปิงนะครับ วัดป้านปิง อำเภอเชียงเมือง เชียงใหม่ ถ้าไงใครชอบใครยังไงก็กดไลค์กดแชร์ให้ปอนด้วยนะครับ สวัสดีครับ